โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปทางช้างเผือกกันนะครับ มันจะต้องดูตารางว่าทางช้างเผือกจะโผล่ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เราเข้ามาดูตรงโฟกัสนี่ก่อน คือเราจะต้องปรับตัวเป็นภาพนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ ตรงนี้เป็น iPhone นะครับ กดลูกศรตรงนี้ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้โหมดรับแสงเนี่ย ให้รับสูงสุดไปเลย แล้วก็กดตัวโฟกัสตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มโฟกัสอยู่กดปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลง กดตรงนี้อีกรอบนะครับ แล้วก็ปรับโฟกัสครับ ตรงนี้ให้ปรับเป็น 3.5 ครับ จุดห้า 3.5 แล้วก็เวลากดถ่ายก็คือ